นะโมตัมสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอะระหัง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 สัมมา ังสัมมาอารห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 ังสัมมา สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  ส, ah. ส, er mm. สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหังส <ices> ัมมาอรหังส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 ัมมาอรหัง สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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 บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนินทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวนอาหารอพยาปโชโหมิ oh ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานางปริหารามิจงมีความสุขก,กายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งสิ้นเทินบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยเอัพยาาัช,ชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอภิน,นีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถินด้วยบุญกุศลที่ข้าพระเจ้า ได้ตั้งใจบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังหนึ่งร้อยแปดจบขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้แด่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกๆพระองค์ทุกภพทุก,าทก,ทกชาติที่คอยเกื้อหนุนเกื้อกูลขอให้ทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาบุญและขอให้บุญนี้ถึงแด่เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรที่สมผลอยู่ในขณะน,นี้ ขอให้ทุกๆคนไกลนามิทที่รับชมคลิปนี้ได้รับความสุขความสมหวังทั้งในทางโลกและในทางธรรมมีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องมีความสำเร็จในทุกประการในกุศลที่ปัถนาด้วยเถิดสาธุ